ครับ สวัสดีครับ ตำรวจน๊อตนะครับ สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนนะครับ ที่เราไปเจออุบัติเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนกัน ก็ถือโอกาสวันนี้มาแนะนำประชาชนพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่ใช้รถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งรถบรรทุกรถทำงานอะไรได้หมดเลย ก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ควรจะต้องมีติดรถไว้เลยเนี่ย คือกล้องครับเป็นกล้องติดหน้ารถยนต์ราคาเนี่ยเราซื้อรถคันละหลายแสนเนี่ยแล้วมาติดกล้องอีกไม่กี่พันบาทเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน จะช่วยให้เราเนี่ยมีหลักฐานเป็นภาพ video ที่ชัดเจน เพราะว่ากรณีเกิดอุบัติเหตุรถยนต์แล้วเนี่ยคู่กรณีส่วนใหญ่จะไม่ยอมรับผิดบ้าง ไม่เข้าใจในความผิดของตนบ้าง อาจจะทะเลาะกัน แล้วก็บางที่เนี่ยไม่มีกล้องวงจรจากข้างทางเนี่ยยิ่งทะเลาะกันหนักเลย เลยกลายเป็นว่าอาจจะมีความเสียเปรียบในการพิจารณาคดีจราจรได้ ก็จะมาแนะนำกล้องติดรถยนต์นะครับ ก็เดี๋ยวหลายท่านจะถามว่าผมใช้ของอะไรก็ใช้ของ Hikvision นะครับนี่ C200S ความละเอียด 1080p ซึ่งชัดมาก สามารถดูภาพ video ได้ในมือถือแบบเรียลไทม์แล้วก็บันทึกดูได้ใน video เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้หมดทุกอย่างเลยทำได้ทุกอย่างแบบกล้องสมัยใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าผมติดตั้งแล้วก็ภาพ video ในกล้องติดหน้ารถยนต์ Hikvision C200S ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ
ครับและติดตั้งง่ายมากนะครับ สามารถติดตั้งเองได้ เสียบสายขั้นตอนเดียวเลยนะครับ ตัวเลนส์กล้องเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ และมีขนาดหน้าจอใหญ่ถึง 3 นิ้วเลย มีไมโครโฟนในตัวด้วยนะครับ และมีลำโพงในตัวนี่ครับ ภาพเหตุการณ์ชัดทุกอย่างมั่นใจเหมือนมีพยานนั่งอยู่ในรถกับเราเลยนี่ love you หัวใจไปหนึ่งที ใครวะเนี่ย ครับก็สามารถเชื่อมกับแอปดูผ่านมือถือได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ ดูสดได้เล่นย้อนหลังได้ในแอปพลิเคชัน Hik Dashcam นะครับ นี่ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็เป็น video ปัจจุบันดูในมือถือได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ